สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ในโครงการกัน แต่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้างหน้าโครงการค่ะ
ค่ะในโครงการของเรานะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ด้านหน้าค่ะก็จะเป็น สถานเสริมความงามนะคะ บริการทางด้านสินเชื่อค่ะธนาคารนะคะ แล้วก็บริการทางด้านขนส่งนะคะ ตรงนี้นะคะ โครงการของเราอยู่ติดถนนสายเอเชียเลยนะคะ ลูกค้ามาจาก 3 จังหวัดค่ะ โครงการของเราจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงนาหม่อมนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากหาดใหญ่ค่ะ โครงการของเราจะอยู่ทางขวามือค่ะ ก่อนถึงร้านขนมโกไข่ ตรงข้ามร้านขนมโกไข่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศภายในโครงการกันนะคะ ว่าในโครงการของเรามีบ้านแบบไหนกันบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นถนนภายในโครงการนะคะ ทางเข้าของโครงการค่ะ ถนนภายในโครงการของเราก็กว้างมากนะคะ กว้างถึง 10 เมตรเลยนะคะ
ค่ะ รถก็สามารถสวนไปมาได้นะคะ สะดวกนะคะ ไม่รถไม่ติดนะคะ แล้วก็สามารถวนรถได้เลยนะคะ ในโครงการของเรา
ตอนนี้ในโครงการของเรานะคะ ก็จะมีบ้านที่เหลืออยู่ 2 แบบนะคะ ก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮม2ชั้น แล้วก็บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ทาวน์โฮม2ชั้นของเรานะคะ ก็จะมี2ฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่จะมีบ้านเดี่ยว2ชั้น แล้วก็บ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ตรงกลางนะคะ
ในส่วนของทาวน์โฮมนะคะ ก็จะมี3ห้องนอน2ห้อง3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ หน้ากว้างก็5เมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลย
ภายในโครงการของเรานะคะ ลูกค้ามั่นใจถึงความปลอดภัยได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีกล้อง CCTV นะคะ ไว้ทุกมุมนะคะของโครงการตั้งแต่ทางเข้าโครงการนะคะ จนสุดของโครงการเลยค่ะ ตอนนี้ทาวน์โฮมของเรานะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ฟรีส่วนลดเฟอร์นิเจอร์สูงสุดถึง 400,000 บาทกันเลยนะคะ จองบ้านเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านนะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ที่โครงการกาญจนทรัพย์ของนาหม่อมนะคะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะเดินทางสะดวกนะคะ ลูกค้าใกล้เซ็นทรัลค่ะ ใกล้สนามบินค่ะ ใกล้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ แล้วก็ถนนสายเอเชียตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้หลายสายเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปสงขลาจะไปสะเดาจะไป สนามบินนะคะ คือสะดวกมากค่ะ ทำเลตรงนี้ถือเป็นทำเลที่ดีมากเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมโครงการได้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันเสาร์สำนักงานขายของเราก็เปิดทำการนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเฟสใหม่ของเรากันนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาไม่ถูกนะคะ หรือว่า มาไม่ถูกค่ะที่ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ หรือไม่ก็ inbox มาทางเพจได้เลยนะคะ
ค่ะ ลูกค้านะคะอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox มาได้นะคะ ทางเพจ บ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ ที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะคะ จะมีแอดมินนะคะ คอยตอบคำถามกับลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากทราบรายละเอียดอะไรนะคะ สามารถ inbox มาได้เลยนะคะ จะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับบ้าน ก็สามารถตอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสำนักงานขายค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเฟสใหม่ของเราค่ะ มีที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ แล้วก็ มีที่พร้อมอยู่พร้อมโอนกันแล้วนะคะ จองบ้านเพียง 5,000 บาทเหมือนกันค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ เนื้อที่ 62-84 ตารางวาเลยนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ